สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะเนาะ ป้าโมนาก็ช่วงนี้ป้าโมนาก็กำลังติดตามข่าวนะคะเนาะก็ข่าวสารทั่วไปนะคะ แต่ป้าโมนาตอนนี้ก็ตามข่าวน้องสุดๆก็คือน้องอรทัยหายไปไหนนะคะเนาะตั้งแต่วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ่อยี่สิบเท่าไหร่ที่ป้าโมนาตามข่าวนะคะ เนาะวันศุกร์ที่ผ่านมายี่สิบหกใช่ไหมคะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า ยี่สิบหกวันศุกร์ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าวันนี้วันจันทร์ยี่สิบเก้านะคะเนาะ ก็คือ เอ่อยี่สิบเอ็ดวันแล้วที่น้องหายตัวไปนะคะเนาะป้าโมนาจะมาอ่านไทม์ไลน์ไทม์ไลน์วันเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะอันนี้พศคริสตศักราชของประเทศไทยเนาะพุทธศักราชของประเทศไทยนะคะ เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะญาติพี่น้องก็นั่งสังสรรค์กันหน้าบ้านนะคะมีกล้องวงจรปิดนะคะถ่ายให้เห็นเนาะ หลังจากนั้น เวลาสองทุ่มห้าสิบนาทีก็เห็นน้องอรทัยออกมานั่งร้องไห้หน้าบ้าน คงจะทะเลาะกับสามีนะคะนี่คือการเห็นอรทัยครั้งสุดท้ายนะคะเนาะ เวลา ยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ น ชายต้องสงสัยหยิบก้อนอิฐบล็อก เข้าบ้าน ตอนแรกสันนิษฐานว่าที่เขาเดินออกมาครั้งแรกคือก้อนอิฐบล็อกนะคะเนาะ หลังจากเวลานั้นมา ก็ ยี่สิบสามจุดสี่แปด ชายต้องสงสัยออกจากบ้าน โดยการขับมอเตอร์ไซค์ออกไปนะคะไม่รู้ว่าเป็นชายหรือหญิงเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงแต่บ้านหลังนั้นอาศัยอยู่กันสองคนนะคะเนาะ สองคน อันนั้นก็คือไทม์ไลน์ของวันที่แปดนะคะเช้าวันที่เก้านะคะประมาณเที่ยงคืนห้าสิบหกนาทีก็ต่อจากคืนวันที่แปดนะคะต่อจากคืนวันที่แปดชายต้องสงสัยเดินเข้ามาในบ้านอย่างกระฉับกระเฉงแบบ แบบเดินเข้าในบ้านแบบสบายๆนะคะ หลังจากนั้นหกโมงเช้าหกโมงสิบแปดนาทีนายโรแลนด์หรือว่าสามีน้องของของน้องอรทัยนะคะ สามีน้องอรทัยขนสัมภาระขึ้นรถเก๋งออกจากบ้าน โดยการบอกพ่อของน้องอรทัยว่าจะไปพัทยา เพราะว่าตอนกลางคืน ที่เขาคุยกับอรทัยคือเขาจะบอกว่าจะไปพัทยานะคะเนาะ ช่วงบ่ายเจอโรแลนด์อยู่ที่พัทยานะคะต่อมาก็เป็นวันที่สิบนะคะ พบรถอรทัยพบรถมอเตอร์ไซค์อรทัยไปจอดทิ้งไว้ ห่างจากบ้าน หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร วันที่สิบนะคะ เวลา สิบสี่จุดห้าสอง นายโรแลนด์กลับมาถึงบ้าน พอนายโรแลนด์กลับมาถึงบ้านพ่อก็ถามว่าลูกสาวพ่อไปไหน เขาก็บอกว่าลูกสาวพ่อไปเล่นไพ่นะคะเนาะ หลังจากนั้นมานะคะหลังจากนั้นมานะคะตำรวจเขาก็มีการสืบสืบเสาะสืบหาหรือว่าเพื่อนๆญาติพี่น้องก็พากันหาตั้งแต่วันที่ วันที่วันที่เจอรถนั่นแหละ ก็คือวันที่สิบนะคะหายวันที่แปดตอนคืน ก็คือทำไมเขาพูดว่าหายวันที่แปดตอนคืนเพราะว่าเขาเห็นในกล้องวงจรปิดก็คืออรทัยออกมานั่งร้องไห้ ตอนประมาณสองทุ่มห้าสิบหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นอรทัยออกมาอีกเลย แต่สามีเขาบอกว่าออกไปเล่นไพ่ เราก็ให้ความเป็นธรรมกับสามีเขานะคะว่าเขาออกไปเล่นไพ่เขาบอกว่าเมียเขาออกไปเล่นไพ่นะคะเขาก็ไม่รู้อะไรอีกเลยนะคะเนาะ หลังจากนั้นมาตำรวจก็สอบเขา ไม่ได้ว่าสอบอย่างหนักนะคะแต่ก็สอบเรื่อยๆถามถามเรื่อยๆนะคะ ถามถึงชายชุดดำเขาบอกว่าเป็นชายชุดดำที่เดินเข้าบ้านเขาเขาก็ไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นใครนะคะเขาไม่รู้ ตอนแรกที่เขาออกข่าวมาเขาบอกว่าคืนวันที่แปดเขาไม่ได้อยู่บ้าน เขาไปพัทยาเขาคงจำผิดเนาะเราก็ไม่รู้เราก็เราก็พูดตามข่าวนะคะเนาะ หลังจากนั้นมา วันที่ เก้าเขากลับมาจากพัทยาเขาก็คุยกับพ่อของอรทัยว่า ผมไปพัทยามาพ่อก็ถามแล้วลูกแล้วลูกของพ่อล่ะ เขาก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าลูกของพ่อไปเล่นไพ่ หลังจากวันนั้นมาจนมาปัจจุบันนี้เข้ายี่สิบเอ็ดวัน เข้ายี่สิบเอ็ดวัน วันนี้เช้าป้าโมนาตื่นมาก็ได้รับข่าวว่า สามีฝรั่ง เขา เขาให้ เขาเรียกว่าอะไรให้ข่าวใหม่นะคะให้ข่าวใหม่ก็คือข่าวว่า คนที่หยิบอิฐบล็อกอ่ะก็คือตัวเขานะคะคนที่หยิบอิฐบล็อกก็คือตัวเขาเขาหยิบอิฐบล็อกในในเวลาเท่าไหร่ เขาหยิบอิฐบล็อกในเวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาที เขาบอกว่าเพื่อกันประตูไม่ให้ประตูมันมันเลื่อนปิด แปลกไหม อันนี้ก็แปลกไปอีกหนึ่งหนึ่งสงสัยของ นักข่าวทั่วไปอย่างพวกเรานะคะหรือว่าผู้ติดตามข่าวทั่วไปอย่างพวกเราก็สงสัยแต่กระไรก็แล้วแต่ทั้ง ทั้งทั้งนอกทั้งในหรือว่าเอ่อเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับ ผู้ชายฝรั่งคนนี้นะคะว่า ถ้าเรายังไม่เจอน้องอรทัยเราก็ยังคิดว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ไปพัวพันอะไรกับเขานะคะ เพราะว่าน้องอรทัยเขาก็ ชอบเล่นไหมเขาก็ชอบเล่นนะคะ แต่เรื่องการเล่นเสียมากน้อยแค่ไหนอันนั้นมันก็อยู่ในครอบครัวของเขาเราไม่รู้เนาะคนที่รู้ก็คือคนรอบๆข้าง แต่คนรอบๆข้างคือออกมาบอกอย่างที่ป้าโมนาฟังอ่ะ หนึ่งลูกเขาก็บอกว่าแม่เขาอ่ะ เลิกเล่นไพ่แล้วนะคะสองเพื่อนที่บอกว่าจะไปอ่ะถ้าอรทัยจะไปเล่นไปอะไรเงี้ยอรทัยไม่เคยออกตอนกลางคืนนะคะอรทัยไม่เคยออกไปเล่นตอนกลางคืนและถ้าจะไปเล่นการพนัน อรทัยจะต้องโทรหาเพื่อนให้เพื่อนไปส่งเพื่อนไปส่งเพื่อนไปรับ แต่ครั้นี้ สามีเขาก็บอกว่าที่เขาออกไปอ่ะอาจจะอะไรนะไปเล่นการพนันวันสองวันเดี๋ยวคงกลับนะแต่อันนี้อาจจะเล่นนานไปหน่อยยี่สิบเอ็ดวันแล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ดวันแล้วที่เรายังตามหาน้องอรทัยไม่เจอ ตอนนี้ ช่วงแรกๆสามีเขาโดนอ่าเขาเรียกว่าสามีเขาบอกว่าเขาบริสุทธิ์ใจ เขาให้เก็บพาสปอร์ตไว้แต่วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า เห็นมีข่าวบอกว่า มีคนมาพูดว่า เอ่อทำไมต้องยึดพาสปอร์ตเขาเขาไม่ใช่คนผิดเขาเหมือนเขาอยากได้พาสปอร์ตคืนนะคะเนาะเราก็คอยติดตามข่าวนี้กันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราถ้ายังไม่เจอก็ยังยืนยันคำเดิมถ้าเรายังไม่เจอน้องอรทัยเราก็ยังบอกว่าผู้ชายคนนี้คือผู้บริสุทธิ์แต่ มีอีกหนึ่งอย่างที่ ที่เกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบแปดเอ้ยวันที่แปดมกราคมหนึ่งนอกจากน้องอรทัยจะออกมานั่งร้องไห้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าไปในบ้านเพราะว่าสันนิษฐานว่าน้องไม่อยากให้ครอบครัวเห็นเพราะว่าครอบครัวนั่งกินสังสรรค์กันอยู่หน้าบ้านไม่อยากให้ครอบครัวเห็นว่าเขามีปากเสียงกับสามีเขานะคะ แล้วเขาทะเลาะกันอย่างแรงนะคะแท้จริงน้องอรทัยเขาเป็นคนค่อนข้างตัวเล็กแต่เข้มแข็งนะคะเนาะ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาบอก ตอนแรกที่ข่าวออกมาเราก็พูดตามข่าว ชายฝรั่งคนนี้เขาบอกว่าเขานอนหลับเขานอนหลับตอนสามทุ่ม เขาไม่รู้ไม่เห็นว่าเมียเขาไปไหน แต่เมียเขาหายไปเขาบอกว่าเมียเขาไปเล่นไพ่นะคะ และชายชุดดำเดินเข้าเดินออกบ้านเขาก็ไม่รู้นะคะเขาก็ไม่รู้ไม่เห็นนะคะ แต่มีอย่างหนึ่งเขารู้เขาเห็นแล้วนะคะตอนนี้อะไร ก็คือมีเงินโอนจากธนาคารของอรทัย ไปเข้าบัญชีชายฝรั่งคนนี้ คนที่อยู่ในบ้านอรทัย สองหมื่นห้าพันบาท นะคะ เงินที่โอนไปโอนไปเพื่ออะไร แฟนเขานึกขึ้นได้อ๋อสามีของอรทัยนึกขึ้นได้อ๋อ เขาบอกว่าเขาเป็นการแบบข้อตกลงกันถ้าอรทัยจะออกจากบ้านต้องโอนโอนเงินให้เขาสองหมื่นห้า มันก็มีหลายๆอย่างที่ให้น่าคิดนะคะเป็นผัว เราต้องเราผู้เป็นเมียต้องโอนเงินให้ในเมื่อนั้นมันบ้านของเรา ต้องโอนเงินให้เพื่อเปิดทางให้เราไปเล่นไพ่หรือ อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่น่าสงสัยเนาะเราก็เป็นแค่ผู้น่าสงสัยเราเป็นแค่ผู้สงสัยนะคะแต่ความจริงก็อะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณพี่ตำรวจของเรานะคะตำรวจคอนบุรีเก่งอยู่แล้วค่ะนะคะตำรวจไทยเก่งอยู่แล้วนะคะหวังว่าคงจะ เจอน้องเร็วๆและหวังว่าคงจะจบคดีนี้เร็วๆถ้าน้องได้ยินคลิปนี้หรือว่าเปิดดูคลิปนี้ของป้าโมนานะคะ เพราะว่า เราก็ได้ยินแฟนเขาบอกว่าให้รีบกลับมา เราก็อยากพูดอีกแรงหนึ่งว่า อรทัยให้รีบกลับมานะทุกเรื่องมันจะได้จบแฟนเขาก็พูดอีกนะคะ ชายฝรั่งก็พูดว่า เธอไม่ต้องคิดอ่าอะไรนะคิดถึงเรื่องว่าต้องจบเพื่อสามีเธอต้องคิดว่าครอบครัวเธอเป็นห่วง ญาติพี่น้องเขาเป็นห่วงตั้งแต่วันที่สิบแล้วค่ะที่เจอรถอยู่นอกบ้านรถมอเตอร์ไซค์อยู่นอกบ้านแต่ไม่เจอตัวคนบังเอิญหมวกกันน็อกก็โดนเผาอีกเราไม่รู้ว่า อรทัยเขาจะ เผาหมวกกันน็อกทำไม แต่อรทัยหายออกจากบ้านไม่พกกระเป๋าสตางค์ไม่พกบัตรประชาชนแม้แต่นาฬิกาเรือนโปรดก็ไม่ใส่ไป แปลกไหมคะพี่น้องโอเคค่ะคลิปนี้ป้าโมนาก็มาเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังว่าเป็นแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นยันวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดวันแล้วที่น้องหายไป น้องไปไหนกลับบ้านเราเถอะ